อันนี้ถอนขั้นต่ำอยู่นี่ครับถอนขั้นต่ำอยู่10,000นะครับ20,000ซาโตชินะครับครับโอเคนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องนะครับสำหรับให้พี่สู้ๆนะครับเพราะว่าพี่เคยบอกผมไว้ว่า ให้ผมสู้ๆ
สวัสดีครับก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ถ้าแชร์ก็กด sub ก้าวแรกของผมขอ 1,000 sub ด้วยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ inbox มาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางติดต่อใต้ description ไว้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็
โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Bing Crypto นะครับวันนี้ก็จะมาสอนใช้บอทนะครับสำหรับ bitcoinspin นะครับเป็นเว็บที่เปิดมานานแล้วครับเหมือนกันนะครับมาพร้อมๆกับ getbitcoin นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับมาพร้อมๆกันเลยนะครับก็ เอาไปลองใช้กันได้ครับว่า จ่ายไม่จ่ายนะครับก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ อันนี้น่าจะถอนขั้นต่ำอยู่น่าจะ20,000นะครับเดี๋ยวผมขอดูให้นะครับ อันนี้ถอนขั้นต่ำอยู่นี่ครับถอนขั้นต่ำอยู่ โอเคถอนขั้นต่ำอยู่20,000นะครับ20,000ซาโตชินะครับแล้วให้เราเอา กระเป๋า FaucetPay นะครับแนะนำเป็น FaucetPay นะครับเหมือนกับ getbitcoin เลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากใช้บอทนะครับกลัวว่าจะโดนแบนหรืออะไรนะครับก็ให้ มากด Claim Now ตรงนี้นะครับแล้วแก้แคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครกลัวโดนนะครับก็เริ่มมาใกล้ทุกคนครับเข้าไปสมัครนะครับ ลิงก์สมัครเดี๋ยวผมทิ้งใต้คลิปชั่นให้นะครับเริ่มมานะครับแล้วก็ สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยแล้วก็ ไป โหลดสคริปต์นะครับเป็นสคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็จะทิ้งให้ใต้คลิปชั่นเหมือนเดิมครับ ก็จะชื่อว่าสปินนะครับแล้วก็ เปิดโทรศัพท์ทุกคนขึ้นมาเลยครับ เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปครับเข้าไปดู ไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ดูไฟล์นะครับ ก็จะเป็นชื่อสปินอันนี้นะครับ ไฟล์สปินนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับทุกคนจะมีแค่ เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับ ทุกคนจะมีอยู่แค่2ไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ cfg นะครับเพื่อไปแก้ไข โค้ดหรือแก้ไข Data เท่า Data ครับ และทุกคนนะครับ ช่องแรกนะครับก็คือ user gen นะครับช่องที่2ก็เป็น cookie นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสอนทำกันเลยนะครับ สำหรับคนไม่รู้นะครับ ก็จะมาสอนทำไปเลย เดี๋ยว ขอลบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มแรกทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ ก็เข้าไปเลย ส่วนตัวผมนะครับจะใช้เป็น แอป คุกกี้ใน เบราว์เซอร์นะครับ ก็จะทิ้งวิธีลงให้เหมือนเดิมนะครับ ในใต้คลิปชั่นเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น สปินนี้นะครับ เริ่มมาเข้ามานะครับ ให้ทุกคนล็อกอิน ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ กดล็อกอินนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้หน้าต่างเว็บขึ้นมา ให้เรา เลื่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้หน้าเว็บมันโชว์ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีเด้ง เว็บที่ เป็นโฆษณานะครับ ให้เรากดกลับไปนะครับ กลับไปเรื่อยๆครับ โอ๊ย โทษนะครับ กดกลับไปครับ เอาเป็น getbitcoin ซะงั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่มาอีกรอบนะครับ เป็นสปรินนะครับ โอเคนะครับ ลองเลื่อนมาอีกรอบนะครับ ให้หน้าเว็บไม่โชว์โฆษณานะครับ แล้วเราก็มาเริ่ม กด3จุดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ คุกกี้นี้ผมจะสอนลงนะครับ ใน คลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับ เริ่มแรกมาให้เราก๊อป user again นะครับ ก๊อปไปเลยนะครับ แล้วกด copy ครับ แล้วก็ไปวางไว้ในนี้นะ แล้วก็วางครับ แล้วก็ดูลูกน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ลูกน้ำ ดูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็เป็นคุกกี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัว P นี่นะครับ ขอโทษนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว P นี่นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ ถึงสิ้นสุดลูกน้ำพอดีนะครับ แล้วกด copy ไปครับ แล้วกดวางครับ ดูลูกน้ำเรียบร้อยนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ แล้วก็ กดกลับไปครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่ Termux ครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่อัปเดต Termux นะครับ หรือยังไม่อัปเดต Script Termux นะครับ ให้ทุกคนอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวผมก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะเริ่มตรงที่ cd เลยนะครับ แล้วก็ไปก๊อปที่อยู่ของไฟล์บอทมานะครับ กด copy ครับ แล้วก็ Termux ครับ แล้วก็วางครับ enter ไปครับ แล้วก็ ls นะครับ เพื่อดูไฟล์นะครับ แล้วก็ต่อไปด้วย php ครับ bot.php ครับ แล้วกด enter ไปครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าบอท ตัวนี้อัปเดตจริงก็เข้าไปว่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าบอทจะทำการอัปเดตให้นะครับสำหรับที่เราไม่ได้ลง Script Termux นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตตัวนี้นะครับ บอทก็จะไล่ทำการอัปเดตให้นะครับ ให้เรารอสักครู่ครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนนะครับ Copy ลิงก์นี้นะครับ เพื่อไปเอา password นะครับ ก็ไป password นะครับ วางไปเลยครับ ผมก็จะมาสอนเอา password ด้วยนะครับ ก็ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าไป และให้เรารอ 8 วินะครับสำหรับใครที่เป็นโทรศัพท์นะครับ หรือ เป็น โมบายนะครับ ก็จะ ต้องหาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นคอมนะครับ มันก็จะหาได้ง่ายนะครับ พอหน้านี้ใช่ไหมเรากดนี้ปุ๊บมันก็จะย้ายแท็บมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาให้สุดข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็กด แก้ไฟล์บอทแก้ ขอโทษครับ แก้ captcha นะครับ แล้วกดไป แล้วก็มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ไม่ใช่นะครับ กดปิดไปเลยได้ครับ เนี่ยก็จะเป็นหน้าเก่านะครับ ก็เลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาให้สุดนะแล้วมันก็จะนับ ถ้า สังเกตง่ายๆครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้า วิธีเอาบอทนะครับ วิธีเอารหัสบอทนะครับ ถ้าเรา กดคลิกอย่างกดคลิก get link นี้นะครับ แล้วก็มันจะเด้งหน้าเว็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆว่าเว็บไหนใช่ไม่ใช่ให้ดูเลขนะครับ ถ้าเราไปเจอเลขนับถอยหลังนะครับ ก็แปลว่าลิงก์นั้นนะใช่นะครับ เว็บนั้นแท็บนั้นนะใช่ครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าใช่ไม่ใช่ เนี่ย ถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ให้เรากดออกไปครับ แล้วกดใหม่ครับ เนี่ยขึ้นมาเหมือนเดิมไม่ใช่ครับ กดออกไปครับ ก็สังเกตอีกรอบนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยบ่อยๆ หรือเปลี่ยนหน้าเว็บอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่เว็บเก่าอย่างเงี้ย ก็แปลว่าหน้าเว็บอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนครับ มันถึงจะใช่ เนี่ยเรากดจนกว่าหน้าเว็บของแท็บนี้จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วก็ใช่นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ get link นะครับ สีฟ้าๆนะครับ หรือจุดที่มันกดได้ครับ อย่างเช่นอันเนี้ยไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโฆษณาครับ .com อะไรเงี้ย ไม่น่าใช่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีเนี่ย เห็นไหมไม่มีพวก .com ไม่มีอะไรเลย ก็ใช่ให้เรากดไปครับ เนี่ย ถ้ากดแล้วหน้าเว็บไม่เปลี่ยนก็แปลว่าใช่ ถ้านับถอยหลังเนี่ยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเรียวๆเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดนะครับ กดตรงดาวน์โหลดไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ password มาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็ก๊อปข้างล่างมานะครับ Copy มาเลยครับ แล้วก็ไปวางใน Termux นะครับ พอวางหน้า password จะไม่เห็นนะครับ ให้เรากด Enter ไปครับ แล้วกดปิดแท็บไปได้เลยครับ แท็บเบราว์เซอร์เมื่อกี้นะครับ ปิดไปได้เลย แล้วเด้งหน้าเว็บมาให้เราปิดเหมือนเดิมนะครับ เข้า Termux ดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องนะครับสำหรับเว็บ Spin นะครับ ถ้าใครไม่ เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับ หรือหาคุกกี้ไม่เจอ หรือหา ลิงก์ไม่เจอ หรือแบบว่า ใส่คุกกี้ไปแล้วไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ ทักการ ให้กำลังใจพี่ crypto seeker พี่คนนี้นะครับ เป็นคนปั้นผมขึ้นมาเองนะครับ ที่ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะ พี่เขานะครับ ก็ผมไม่รู้หรอกครับว่าพี่เขามีปัญหาอะไรนะครับ ที่ ถึงโพสต์เฟซนะครับ ว่า ไม่อยากทำ YouTube แล้วหรือแบบว่า ไม่มีกำลังใจจะทำหรืออะไรนี่แหละครับ ผมไม่ค่อยได้อ่านครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะครับ ก็อยากจะบอกพี่นะครับว่า ให้พี่สู้ๆนะครับ เพราะว่าพี่เคยบอกผมไว้ว่า ให้ผมสู้ๆและพี่จะมาถอยก่อนผมได้ยังไงครับ เพราะว่าพี่ก็ เป็นคนที่ผมติดตามมาและไอดอลผมเลยนะครับ ก็ขอให้พี่สู้ๆนะครับ อย่าไปคิดมากครับพี่ เพราะว่า ทุกอย่างก็มีขึ้นมีลงครับ ผมก็ บางคนเข้ามาก็ไม่ชอบผมไม่อะไรเงี้ย ผมก็พยายามไม่ฟังนะครับ ก็ ทำตามคำที่พี่แนะนำตลอดนะครับ ก็ ขอขอบคุณพี่มากนะครับ ที่คอยปั้นผมมา แล้วก็คอยให้กำลังใจผม และผมก็ มาให้กำลังใจพี่เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้พี่สู้ๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ ฝากถึงพี่ crypto seeker นะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe หรือ ที่ยังไม่เคยเจอพี่เขา ไม่ได้โดนแนะนำมาจากพี่เขาก็ ฝากเข้าไปกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ